ที่เรา ดูกันนะคะฉ่ำมากค่ะสีแดง ที่สุกแล้วก็คืออันนี้เหี่ยวค่ะติดปิดเหี่ยวค่ะเพราะว่าไม่มันหล่นในเราก็จริงๆควรจะเก็บตั้งนานแล้วค่ะไม่ได้เก็บ เขาก็หล่นมาใต้ต้นนะคะนี่ต้นเขาก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ต้นนี้อายุเกือบ3 ปีนะคะ ปีนี้ติดผลทั้งปีค่ะดกมาก สนใจกิ่งพันธุ์ แต่โดยปกติที่สวนจะขยายพันธุ์โดยการเสียบยอดนะคะ เราจะขยายพันธุ์ปลูก2 ไร่ค่ะตัวนี้ ตอนนี้อยู่ในระหว่างเสียบยอดอยู่แล้วก็เราจะปลูกลงเข่งก่อนให้ต้นโตแข็งแรงในเข่งแล้วเราถึงจะเอาไปลงดินค่ะปลูกในเข่ง1 ปีนะคะ แล้วก็พอโตในเข่ง1 ปีแล้วไปลงสวนเลยก็ต้นจะโตเร็วค่ะอันนี้จากผู้เชี่ยวชาญบอกมานะคะเป็นชาวออสเตรเลียค่ะ ต้นนี้นี่คือ มะนาวคาเวียร์นะคะ หรือมะนาวไข่ปลาหรือ finger lime ค่ะ ต้นนี้ผลสดจะเป็นสีแดงค่ะอันนี้แก่จนร่วงเลยไม่ได้ดู นี่แบบว่าแก่จัดมากนะคะ ผลนี้ โทรศัพท์ไม่ค่อยดีจับโฟกัสไม่ค่อยได้ เดี๋ยวเราเก็บผลสดจากต้นมาดูนะคะถ้าสุกแล้วก็คือเปลือกเขาจะถ้าเป็นสายพันธุ์นี้เปลือกเขาจะเป็นสีแดงเข้มนะคะ นี่ค่ะผลสดเขา ขออภัยนะคะกล้องไม่ค่อยดีเพราะว่า <laughs> จับโฟกัสไม่ค่อยได้